ไปที่จังหวัดสุโขทัยมีข่าวหนุ่มแปลกๆอีกข่าวหนึ่งก่อนจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะท่านผู้ชมครับ หนุ่มใช้ Facebook ที่ชื่อน็อต คงข่าวนะจะอ่านแบบเต็มไม่ได้นะอ่านว่าคงข่าวก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าแก่เกินไปมะ มันสนุกดีมะเมาะนี่คือ สวยเมาะอะไรเมาะเนี่ยคือสวยไหมอะไรไหมเป็นภาษาสุโขทัยที่เขาพูดกันมีหนุ่มสุโขทัยเนี่ยสร้างตำนานครับจัดงานวันเกิดธีมงานศพ จัดงานวันเกิดคล้ายงานศพครับ รดน้ำศพนอนในโลงแล้วก็มีพระสวดด้วยนะครับ จากกรณีมีคลิปไวรัลใช้นามว่า น็อตคง แคลแคลก็แล้วกันนะครับ ผู้โพสต์คลิปการจัดงานวันเกิดของตนเองนะครับในงานศพใน Facebook มีคู่ขออภัยนะครับมีผู้เข้าไปชมและแสดงความคิดเห็นก็เป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวทราบเรื่องนะครับ ก็ เลยไปสอบถามเป็นสถานที่ที่การจัดงานก็คือวัดเวรุนารามหรือวัดบึงตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเมื่อเดินไปถึงไปยังบริเวณเมรุวัดเวรุวรารามหรือวัดบึงนะครับพบว่ายังมีโลงสีขาวและพวงหรีดที่เขียนคำอวยพรกล่าวว่า Happy Birthday ประดับไว้บนเมรุหน้าเตาเผาศพและได้พบกับ คุณนนท์นะครับ คุณนนท์คนตายเนี่ยเป็นผู้โพสต์จัดงานวันเกิดครบ อายุ30 ปีให้กับตัวเองในธีมงานศพ ในลักษณะแบบงานศพ วันเกิดตัวเองนะ โดยน้องนนท์เนี่ยคุณนนท์เนี่ยได้เล่าว่าก่อนหน้านี้นะครับตนเองเคยจัดงานวันเกิดให้กับตัวเองใช้บรรยากาศเป็นงานศพแต่จัดที่บ้านโดยเริ่มจัดงานวันเกิดแบบงานศพนี้นะครับมาตั้งแต่อายุ 25 ปีโดยทำเป็นแบบคอนเทนต์จัดที่บ้านในลักษณะเป็นธีมงานศพเฉยๆแต่เนื่องจากปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ตนเองอายุประมาณ 30 แล้วนะครับ เลยอยากจะมาจัดที่เมรุจริงนิมนต์พระจริงๆแล้วก็เชิญญาติและคนในหมู่บ้านมาร่วมงานจริงๆซึ่งตนเองเนี่ยอยากจัดงานวันเกิดในธีมงานศพเพื่อให้คนเห็นว่า ความตายนั้นเป็นเรื่องปกติครับ และก็ให้คนระลึกถึง การ มรณานุสติซึ่ง มันเป็นสัจธรรมของพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับนะฮะ มันก็หนีไปไม่ได้นะไม่เชื่อก็ไม่ได้ลบหลู่แต่อย่างใดซึ่งก่อนจัดงานก็มีการติดต่อขอใช้สถานที่และทำการนิมนต์พระมาสวดนะครับมาสวดมาติกาด้วยนะซึ่งตนเองเนี่ยได้มีการแจ้งไปยังเจ้าอาวาสให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ที่ตนจะทำคอนเทนต์ในงานวันเกิดในงานศพ ในครั้งนี้นะครับก็ เจ้าอาวาสเนี่ยก็มีการ ให้อนุญาตในการทำคอนเทนต์ในการจัดวันเกิดสรุปว่าเป็นคอนเทนต์นะ เป็นคอนเทนต์ นะครับ ก็อ้าวแล้วแต่นะครับคอนเทนต์ใครคอนเทนต์มันก็แล้วกันอย่าไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน นะครับมันก็เป็นอะไรที่แปลกๆดีเหมือนกันของชาวจังหวัดสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกเขาเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงต่อไปครับท่านผู้ชมครับ